เริ่มต้นเราจะถักโซ่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอโซ่หก แทงเข็มลงไปตรงหลักแรก เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่ง แล้วถัก X ลงตรงกลางทั้งหมดสิบหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักวนมาจนครบสิบหลักนะคะ พอถักมาครบสิบหลัก เอ่อ ปลายเชือกตรงนี้สามารถดึงเข้าได้นะคะ รูตรงกลางเราก็จะได้เล็กลง แบบนี้ เสร็จแล้วแทงเข็มเข้าไปตรงหลักแรก เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมา ก็จะจบแถวที่หนึ่ง ได้วงกลมแบบนี้นะคะ พอแถวที่สอง ถักโซ่หนึ่ง แทงเข็มลงไปที่เดิม ถัก X หนึ่งครั้ง แล้วก็แทงเข็มลงไปที่เดิม ถัก X อีกหนึ่งครั้ง หลักถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ รอบที่สอง เราจะถัก V ทุกหลักนะคะ V ก็คือถัก X สองหลักบนหลักเดียวกัน แถวที่สองนี้จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ เดี๋ยวถักแบบนี้วนไปจนจบแถวที่สองเลยนะคะ พอถักวนมาก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลัก เสร็จแล้วก็แทงเข็มเข้าไปตรงหลักแรกนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ก็จะเสร็จรอบที่สองนะคะ พอรอบที่สามเราจะไปทำกลีบแบบนี้ให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ แถวที่สาม เริ่มถักดอกนะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ถัก F ลงตรงหลักถัดไปนะคะ หกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกหลักก็เว้นไปถัก X ลง ตรงหลักถัดไป นี่ก็จะได้หนึ่ง หนึ่งดอกหนึ่งกีบนะคะ พอดอกถัดไปก็ทำเหมือนกันถัก F หกหลัก พอครบหกหลักก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถัก X ลงก็จะได้มาเป็น กีบที่สองแบบนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมดห้ากีบ พอถักเสร็จ ก็จะได้เป็นดอกไม้ห้อยกระเป๋า ห้า ห้ากีบแบบนี้นะคะ วิธีถักดอกถักเหมือนกันหมดเลย ครบห้าดอกก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ